นี่คือความอลังการของสนามเวสต์แฮมครับ
เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะที่สนามลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮมครับวันนี้จะเป็นการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็ทำไมถึงเลือกแมตช์นี้เพราะว่ามันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับสองเมืองทีมนี้อยู่ในลอนดอนทั้งคู่นะ
เริ่มต้นเราก็มาดูบรรยากาศหน้าสนามครับแฟนๆเริ่มเข้ามาในสนามกันเยอะแล้วและนี่คือทางเข้าครับพอเข้ามาในสนามเราก็จะเจอจุดกินน้ำกินขนมตรงนี้ครับซึ่งค่อนข้างจะกว้างใหญ่มากนะ
และตอนนี้ก็เข้ามาในตัวสนามนะครับจากตำแหน่งที่นั่งเนี่ย บอกได้คำเดียวลืมสุด
นี่เป็นมุมของลอนดอนสเตเดียมครับสนามเหย้าของเวสต์แฮมครับสนามที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็ทันสมัยพอเรามาได้สักพักนักเตะก็มาซ้อมครับนี่ครับดาวดังของทางเวสต์แฮมก็จะมีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นดิแคนไรส์ครับที่อยู่ตรงรูปครับแล้วก็โบเว่นครับปาเกต้า ดิแคนไรส์มุมนี้ชัดมากครับ นี่ครับอันนี้เป็นโบเว่นครับผม ก็ได้มีโอกาสอยู่ในระดับใกล้มากกับดาวดังระดับนี้ครับผมลูคัสปาเกต้ามุมไกลเมื่อสักครู่อันนี้เป็นมัสคอตของสนามเวสต์แฮมครับและผมอยากให้ดูความยิ่งใหญ่ในการเปิดตัวตรงนี้ และอีกหนึ่งในความพิเศษของสนามเวสต์แฮมครับก็คือการเดินเข้าสนามของนักเตะจะมี bubble ครับเยอะไปหมดเลยเรื่องของในสนามกำลังจะเริ่มขึ้นครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย
เอาครับเกมเริ่มขึ้นครับเวสต์แฮมตอนต้นเกมพยายามจะบุกใส่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดแต่ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ก็คุกคิกแล้วก็ยิงลูกนี้ยังไม่ได้ประตูครับสำหรับทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดมีตัวอันตรายคือโทนี่ครับมาดูจังหวะนี้จังหวะทุ่มไกลของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดโยนเข้ามาจังหวะนี้เคลียร์ไม่ดีแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกแล้วอีวานโทนี่ครับโอ้โหยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับแล้วดูท่ายียวนกวนประสาทการดีใจครับที่วิ่งเข้ามาดีใจในฝั่งของเชียร์ของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับโอ้โหลูกนี้ครับทางเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เวสต์แฮมพยายามจะเอาคืนแต่ก็ยังไม่เข้าเป้าครับจนจังหวะนี้ครับโอ้นำเป็นสองประตูต่อศูนย์จากการยิงของดาซิลวาครับผู้เล่นของเวสต์แฮมก็มีอาการท้ออย่างเห็นได้ชัดครับจะมีดิแคลนไรซ์ครับที่พยายามที่จะกระตุ้นเพื่อนแต่เจ้าตัวก็คงจะท้อมากเหมือนกันครับในสกอร์ตรงนี้จบเกมในครึ่งแรกครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำเวสต์แฮมสองประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังมาเวสต์แฮมพยายามที่จะบุกมากขึ้นแต่ก็ยังทำได้ไม่เท่าการนั่งตำแหน่งนี้ดีอย่างหนึ่งครับในช่วงครึ่งหลังได้เห็นซูเปอร์สตาร์ของทางฝั่งเวสต์แฮมได้อย่างใกล้ชิดครับนี่เป็นโบเว่นครับ เวสต์แฮมพยายามทำเกมบุกโดยเฉพาะลูก set piece ลูกนี้ครับโอ้โหลูก corner ก็ยังปัดไว้ได้ พยายามเล่น set piece กับทางฝั่งของเวสต์แฮมจังหวะนี้ก็ยังทำได้ไม่ดีพอครับจบเกมเวสต์แฮมแพ้ไปศูนย์ต่อสอง
ก็จบลงไปแล้วนะครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันแล้วกันฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์รวมถึงการกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ